ตัวแตกแล้ว
เออลอยไปดิลอยไปดิ เออเออเออออกไปออกไปออกไป
โดน
แกไม่รอดแน่
ครับ มันไม่โดนวะ อันนี้ก็ไม่อะไร
เออมันแป๊บเดียวอะ โอเคครับผมสวัสดีครับจัสคายนะครับ
ป่าได้เอามาเล่น
วันนี้มาเล่นด่านมัมมี่แคลิฟอร์เนียนะครับ
ส่วนน้อยจะมีสองวิ
ตัวที่เราจะเล่นแต่มีดกัน
สายเลือดมาต้อง3 ทีอะดิ
ไปถึงพวกผมนะเออมันโน IGB LBK ไฟดูดนะครับ
มันเล่นมีด
ผมจะเอามีด มาเล่น
มีดกันเองไอ้อ้วน ไอ้ก็วิ่ง
เป็นอะหัวห้องเป็นหรือเปล่า
ไม่ใช่ แล้วแมงล่าหัวห้องกูก่อนเลยนะ
เป็นหนึ่ง
<laughs> ชิบหายเอาเดี๋ยวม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 าเดี๋ยว
ไปดิ
โอ้แล้วมันวิ่งวนว้า ไม่รอด
เรียบร้อยหัวห้องแตก
ดูดีดูดีก็ไอ้กระโดดเข้าไป
นี่ไง แล้วมันฟัน บักฟันเร็วอยู่เนี่ย
ไม่ได้บั๊กดิ
ไม่ไปถึงตัวมัมมี่เดี๋ยวตัวพี่เดี๋ยวบักฟันเร็วอยู่เนี่ย
อืม
<laughs> มันคลิกซ้ายไม่ได้
เป็น
เป็น
เออกูเป็นแน่เลยวะ <laughs> กูเป็นแน่เลยวะ
แน่เลยเนี่ย
รอไม่ง
เอาอะไรวะน่ะ
รอเลย
ดูดูดูอ้าว เอ้ย
เอา
ทำไมทีเดียวตาย โอ๊ตโป
ไม่ได้เปิดด้วยนะ
อะไรเราอะฮะ
ทีเดียวตาย
<laughs> ไม่ได้เปิดด้วยนะ ไอ้รอบนี้ไม่ใช่หัวหน้าเป็นวะ ใครวะ
หัวห้องตอนนี้ใครเป็นตุ้มเหม่งเป็นรอบนี้
นี่
ไปแล้ว หมาเนี่ยเป็น
ไม่เหลือ
นี่
ใครเป็นวะนะ
โอ๊ต โอ๊ต
<laughs>
ไม่รู้เหลือ
เอาลงหมดเฉย ลงหมดเลยวะดิ ขออนุญาตยืนดูนะจ๊ะ
ดี
เฮ้ยไม่ดูแล้วกูไปด้วยแล้วมาเด้
ดี
มาเด้ แล้วกูเอ้ยโอ้โหแล้วฟันได้เฉย ไม่แล้วมีดนี้มันไม่ได้ฟันอันนี้เลยนะ
โอ๊ตนานะ
ฟันแบบอย่างมึนเอ้ย
แรงอยู่นะ
ตกใจมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตกใจอะไรที่เหมือนผีตรง
ไอ้
ลงด้วยกันอีก
<laughs> โอ้
อุ้ยว่าใครโดนวะ
กูวิ่งมาโดนเฉย
ชิบหายซวย ผิดอ่ะ
โดนไปแล้วทีหนึ่ง
เออสวย เฮ้ย
ว่าเลยมีคนเข้ามาใหม่เป็น
เฮ้ย เย้ยเย้ยเย้ย
ร้อยแตกหนึ่ง
เฮ้ยอันนั้นไม่ได้ฟันเร็วยังฟันปกติเลยอะ
ถ้า
สุดยอด
ปกติจริง
สุดยอด
ใช่แตก
เป็นแรงใจให้ทุกคน ที่กำลังวิ่งหนีครับส่วนผมจะยืนดู จะผายแล้วแม่งมา
เป็นไร
<laughs> เหลือกูคนเดียวแล้ว
แกไม่มี
เหลือกูคนเดียวแล้ว
ลุง ไม่มีสิทธิ์ยืนดู
แล้วกูไปกดโดนตัวจีเฉย
รู้จักเมาส์ไวเปล่าแบบกูเล่นเองเวียนหัวเองอ่ะ
อะไรวะเนี่ย ไอ้กดโดนตัวจี โอ้โหมันโดนตัวจีไปแล้วมันวิ่งช้าไปเลย แล้วบักฟันเร็วอีกด้วยเมื่อกี้
มาดิ
เออ
ไหนลูกซองวะน่ะ มาดี
เฮ้ยไม่โดน
ดี
เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยมัมมี่ตบได้เหรอ ลุยมัมมี่ลุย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 
ไปแล้ว นึกจะตาย
กูก็หันไม่ทันแล้วด้วยดิ กูวิ่งอย่างเร็ว
ส่วนให้คนเล่นซองก่อนอะ
ไปโนนาเต
เฮ้ยไม่โดน
จุดเอแล้วไปวางเอแล้ว
ไม่โดน เฮ้ยจะตกมาดิมาดิพวกมาแล้วพวกมาแล้วมาดิพวกมาแล้ว
แหม
ตบไปทีนึง
เออ
เฮ้ยไม่โดน โอ้ยเอา
เรียบร้อย
หนีก็หนี อยู่ยาก
โอ้โห
ตัวหลัง
ตบไปโดนทีนึงแล้วใช่ปะ
แค่ที่หนึ่งแล้ว
ใช่ทีหนึ่งแล้ว อ๋อเล่นศูนย์ ศูนย์
นั่นแหละ
<laughs>
นั่นแหละ
ยืนมองนิ่มๆเลย
บอกถ้ารู้เรื่องเหลือศูนย์ถ้าเรื่องเหลือศูนย์โยนไปนานแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไม่ต้องอะไรมากไอ้นี่ท่อนสูง
อยู่ไหนวะ ตุ้งเหรอ
สูง
ว่าทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะ วิ่งไปแล้วปะ
โอ้ยแล้วใครมันปาอะไรไม่กระเด็นไปไหนวะ
ใจจะขาดโอ้โหนักข่าวโบ๊ะเลยนะ
อยู่เขื่อนอยู่เขื่อน
ใครปามันกระเด็นไปไหนเนี่ย
เออรอตั้งนาน ทำไม
สมองไม่เห็นเลย
มันไม่มีใครเข้ามาเล่นเหมือนห้องเมื่อกี้วะหรือมันไม่มีที่แอบวะ
ว่ามันเข้าห้องใหม่
สงสัย
เพราะว่ามันดึกเกินไป
เออไม่รู้เหมือนกันแต่เมื่อกี้ก็เต็มห้องเลยนะ
อืมแปลกน่าจะเป็นที่ด่านนะเนี่ย
เนาะ สงสัย เฮ้ยอะไรวะอะไรที่พื้นเมื่อกี้คนนี้เป็นปะเนี่ย
ลืมไปดูอะไรเพลงแล้วว่าจะไม่ได้
รู้ไหมล่ะ <laughs> กูไม่ได้เป็นหัว
อ๋อได้
เป็นคนสร้างเกม
มัมมี่มาแล้ว
ตัวแตกแล้ว
เออลอยไปดิลอยไปดิ ลอยไปดิ อะไร เรียบร้อยสวย ได้บักฟันไวป่ะหรือไม่ได้บัก
อยู่เกิดไปอยู่เพื่อน
อะไรนะ
เฮ้ยมาแล้วมาอีกหนึ่ง เดี๋ยวลูกซองยิงตายหมดอะ
ไปต่อแล้วเนี่ย
<laughs> มาเด้ โอ้โห ปล่อยเพื่อนเลย
มา ไอ้ลงไปมา
ดีปีเฟสมาดิอุ้ยแตก
ได้ยินเสียงเรือผมบอก
โดนไปละที
<laughs> คนน่าเกลียด เออออกไปออกไปออกไป
โดนระเบิด
ออกไป ชิบหายแล้วตกหมดเลย แกไม่รอดแน่
มันไม่โดนวะ
เพราะพี่บวกเอจิมายังไงล่ะ นี่แน่ นี่เดี๋ยวโอ้โหตีเป็นเบสบอลเลยกู
ทำไมมันไปออกซ้ายวะ
ตีเป็นเบสบอลเลยกู
ทำไมมันไปออกซ้ายวะ
มาเด้โอ้โห
ปิดเพื่อนอีก
มาดิมาดิ มาดิโอ้โห
เรียบร้อย
ตีเป็นเบสบอลเลยเมื่อกี้
เอจีแตก
อยู่ไหนไปหาต่อไปหาต่อแล้ว
เอจีแตกเรียบร้อย
อยู่ซุงอยู่ซุง ลงไปตรงกลางแล้ว เก็บกล่องแล้ว
เนี่ย โพสต์ข่าวเพื่อน
โอ้โห โดนพอดี
มีเราได้ไปที่ด่านแล้ว
สงสัย แม่ก็เด็กเกินหรือแม่ก็มีอีกห้องหนึ่งที่เล่นอยู่ เนาะ
ห้อง
AGB
สงสัย
มีคนเอา AGB มาเล่นคนหนึ่งอ่ะ
มีคนใช้อ่ะ ไอตัวคอมีก็อตปะ
ใช่ใช่ใช่ ต้อง
ใช่ ไอตัวที่เราตีตัวสุดท้ายอ่ะ
มา
ไม่ใช่คอมพิวเตอร์
แล้วข้ารอส่งพวกเจ้าลอยอยู่นะ
โอ้แม่งเอ้ย
เฮ้ยหลังเข้า อ่า เอ้ย <laughs> แม่งลอยมาตบกูเมื่อกี้มองไม่ทันเหมือนกัน
อ๋อ ทุกอย่างมันเกิดขึ้น
เอ๊ะ มีด
ไอ้ AGB
นี่ไอ้จีบี
ใครก็ไม่รู้
ตายอย่างง่ายเลยจีบีกูเมื่อกี้
มันจะลองเอา ATB มาลองฟันเล่นดูไง มันจะดูแบบไม่เกรียนมาก
เนี่ยมันโอ้โหมันมี AGB อีกตัวก็นึกว่าคนละตัว
ถ้าวิ่งฟันธรรมดามันจะแบบ คนละตัว
เปิดตัว
เฮ้ยไม่โดนว่ะดักมันไม่ได้
โดนไปละที
กันแตกแตกละ
ไม่เมื่อกี้ตัว AGB ยังอยู่ไปไหนแล้ว
ไม่รู้สิ
มัน
วิ่งวิ่งอยู่แถวนี้
ไปไหนแล้ว
เกลื่อนปะ ลงไปแล้วไม่รอดหรอกAGB วิ่งวนอยู่แน่เลย
อืม
เอ้ยเห็นกูเล่นจะไปเล่นตามไม่ได้นะเว้ย
ชุดด
เฮ้ยใครโดนเกินมาตายนะ
ำเอาเดินติดเอง
ตัวไปไหน
AGB ตัวหนึ่งเนี่ย
อ๋อไอ้ตัวเนี่ยละ
นี่ไงเนี่ยอยู่เขื่อน
เอ๊ะ
อุ้ยตกไม่ทันวะ
แม่งมาแปลก
มีตัวดูด
เออไม่มีดูดอะไม่ได้เป็นดูด
มีใครตายในประเด็น
เออมันจะไม่ตายเพราะว่ามันไม่ได้ฆ่าใครไง
เออ
เออต้องตบให้โดนเด้อ
ดักดักดัก
ดักเอา
ตบไม่ถึง
เต็มเลยนะ
เออ
เขาทอไปแล้ว เขื่อน
ท่อ
เขื่อนแดงไปละ
เกิดแดงวะ สาม ตบไม่ทันอ่ะมันเร็วอ่ะมันเร็ววับวับอ่ะ เออ
เรียบร้อย
เออ ดีนะตบโดน ต้องเป็นดูดให้ได้ก่อนดิ
เอา โอ้โหแข่งกันนะ
แล้วบอมมีเป็นข้างหน้ากู
โอ้โหแล้วคนแม่ง
โอ้โห
นี่เป็นไง
โคตรสวย
คน มันอยู่ไหนมันเป็นตัว
โอ้ย
มันไม่เป็นอ่ะมันไม่เป็นแต่ว่าจะวิ่งเล่นกับแม่งกันหน่อย
บอมมี่เป็นข้างหน้าแล้วไม่รอดด้วยนะ
เดี๋ยว
โอ้ไม่อยากไล่ไหม
เวลา
มันยังไม่เป็นอีกเหรอ เด็ก
มันจะเป็นยังไงมันไม่มีคนไปตกมันไง
เป็นนะ
บอมมี่เป็นสองคนเอง
เออ
โอ้ยอุตส่าห์จะเล่น AGB กับมันซะหน่อย
เออ มันต้องมีคนมาช่วยเป็นก่อนไง กูก็ดักตบมันยากเลยเกินเสียงมันแบบ
ไม่ได้รอเก็บ ตัวแรก ต้องโดนไป
แต่แล้ว
เกิด
คิดไปว่ามันเกิดมา
มันดักเสียงยากไง
ที่เป็นดูดอ่ะ
เกิดแดงไปเกิดแดง
เออยิงให้ตายเดี๋ยวจะดูด
ยิงให้ตายเลย
มัน
โดนมีดฟันให้ตก
กระโดด
เอ้ยอ้าวโดนยิงด้วย เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเนี่ยวะ
วางวาร์ปไปที
เออ
ให้เปิดวาร์ป
ขอเป็นดูดเถอะโอ้โหแม่ง ลืมกดเลือกไม่เป็น <laughs> เลือกเป็นไอ้นี่ลืมไป
เชี่ย
<laughs> ตบเอาเพื่อนตบไม่โดนเฉย เอาเร็วเร็ว ดูต้องมาดูต้องมา
เปลี่ยนเป็นฟาโรใช่ป่ะยังดี
เอ้ยดูแล้วดูแล้วดูแล้วมาให้ตบหน่อยมาให้ตบหน่อย
สวยสวยสวย
มาพี่
มาให้ตบดิไม่ใช่ดิเอ้ย
ไอ้เนี่ย
ไหนวะไม่ได้ไหนวะ
แล้วมันอยู่ไหนวะ
เออเห็นนะ
เอา
อ๋อ
พี่เกมผมรอแล้วมันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เหมือนได้ยินเสียง
ไม่เห็นว่ะไม่อยู่ในเรดาร์แสดง
อยู่ไหนวะ
แดงกับแดง
ดูแล้ว
นี่ไงเออ
ปะวะ
ไอ้วะโอ้
ไปไปไป
เฮีย
<laughs> เลือดเหลือลืมไปว่าตบได้ทีหนึ่งด้วย ซับเจกอยู่ไหนอยู่ในท่อปะ
อืมเกิดแดงเกิดแดง
เออไป
แดงวิ่งไปกลางละ
จัดไปจัดไป
เขื่อนเขื่อนเขื่อน
โอ้ยโอ้โห
เกิดมาอยู่ดูแน่ เหี้ยเอ้ย
อะไรวะ
ไอ้สัตว์ร้อง
เสร็จแล้วมันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ร้องร้องร้อง ร้องเลย
มันร้องอะไรมันเปิดไมค์เหรอ
เปิดไป
เออ
อาชีพมันร้องว่าดูดนะ
ช่างแม่งปิดไมค์ มันร้องว่าอะไร
มันมาดูดนะ
อ๋อ
ว่าโนดูดทำไม
ต้องโนดูดไง เออใช่
ก็มันเกรียนไง
ก็ คือเอา ATV ไว้เล่นแล้วก็หัวขาว
ที่อะไรวะเนี่ย
วะโอ้เป็นเนี่ย
อ๋อมันเป็น
มันอยู่ไหนวะ
ชิวชิวมันเป็นก็ชิว
มันไปเล่นกับแม่งก่อน เอ้า
เอ้า <laughs> What the fuck
เดี๋ยวมันอยู่เขื่อน
โอ้ย
คือตาย
เอามีดไปไล่มันเลยเหรอ โคตรโหด แกไม่รอดแน่ อยู่แต่วะ ยังอยู่เหี่ยวนะ
หมาโดนดูดหมาโดนดูดแน่นอน โดนดูดหมาแล้ว ห้องสามแม่งเกียร์
เรียบร้อย
เกียร์ ATV ถามว่า
โอ้ยมันกวนหลายอย่างเหลือเกิน
ห้องโดนดูดจะดูดทำไม
เอา
ยังขำไม่ได้เลยวะ
เดี๋ยวให้ดูหมาก่อนแล้วมันเป็นหมัน
อะไรวะเนี่ย
ปวดผิวอะไรวะเนี่ย
กวนผิว
เกลียดด้วย
ไปเราไม่ได้ฟันเล่นเลยแต่เรา เป็นมัมมี่รัวๆแล้ว
โค้ดเป็นนะโค้ดเป็น
ตอนนี้ต้องมีคนเป็นแน่เลย จริงด้วยเฮียไปไป
ไอเวนนั่นไม่เป็นอ่ะไอ ATV
อืมใช่ไม่เป็น อยู่อะไรอยู่ตรงแอร์อะ
เออ แม่งเป็นมีดที่ตีมัมมี่อย่างไกลเลยเฮียมีดเนี่ย โอ้ เออนี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ไปล่าตัวอื่นกันดิ บอกอุ๋งไปล่าตัวอื่นก่อนดิ <laughs> ตายฟรีแล้ว
มึงจะเอากูให้ได้เลยอีเวน
ก็มีดไปวิ่งอยู่ไง เรียบร้อยตายหนึ่ง
นี่คือบนรถอะมันไม่ยอมเอานะมันเอามันข้างล่าง
มันเอาแล้วไงแล้วมันวิ่ง มันมาหาทางอื่นแล้วไง
เพราะเอาไม่ได้
มาดิ โอ้ยแล้วโดดอย่างแม่น
เรียบร้อยนี่ไงมาดิ
<laughs> ชิบหายมาดิ
ไปเชื้อเชิญมันนะ
เออ
หลังมึงไง
หาก่อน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 
ตัวไปไหนวะ
หลัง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 
อ๋อนี่ไงเนี่ยอยู่เขื่อนอยู่เขื่อนวิ่งไปเขื่อนละ
ไม่จะตบเหรอ
โอ้
<laughs> ร้อง ร้อง
เปิด
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
อะไรคือ ABG วะ
บักเล่นแล้วหลอน <laughs> โอ้เป็นอีกแล้ว
ไม่ขำว่า ABG
มันวิ่งวนอยู่มันวิ่งวนอยู่มานี่ปะฟัง โหอยู่นี่วะ
อยู่ไหน อันนี้ไม่เป็นผี
อุ้ยตบไม่โดนโดนเพื่อนยิงลูกซองก่อน
ไปดูแล้วไปดูแล้วมันอยู่ไหน
มันวิ่งอยู่ยาวอ่ะ
มันอยู่ไหน
ไม่ได้ขอเคลียร์ตัวเองเนี่ย เฮ้ยไม่โดนวะ
เฮ้ยมันอยู่ที่วาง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 บี ไปแล้ว
วิ่งไปแล้ววิ่งไปกลางแล้ว
อ่ะเดี๋ยวจัดไป กำลังควายแรกแล้ว
ตัวหลุดสองตัวแล้ว
เรียบร้อยแกไม่รอดแน่ ไอตัววิ่งตัวเกียน
อยู่ไหน
<laughs>
มันอยู่ไหน
เรียบร้อย เลือดกูเหลือ110เนี่ยไม่น่ารอด
ABG ได้เดี๋ยว ABG พี่
ABG กันเหรอ
ABG อยู่ไหน
เออ ABG ใช่
<laughs> มายังมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนไหนพร้อมพร้อมตบ
อ่ะไม่เจอ
โอ้โหอย่างผิวคนนี้
ABG อยู่ไหนวะ ABG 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 man
ไป แอร์ ละ
ABG แมน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
แอร์เข้าแอร์เกิดแดง
โอเคออกท่อได้เลย
ไปเกิดแดงแล้วเมื่อกี้
โอ้โหอดไปดูดน้อยแต่ไอ้ยังเป็นดูดอยู่
เรียบร้อย
แต่ว่า ABG
ไอ้หนุ่ม BG หนุ่ม BG ไอ้หนุ่ม
ABG ABG เอ้ยเจอกันเจอกัน
BG อยู่ไหน ไปหนึ่งฟังเสียงกันไปนู่นนู่นวิ่งวิ่งไปเกิดเงินวิ่งไปเกิดเงิน ออกยาวมั้ง ไม่ต้องดูดกูก็ตบได้
ไงเรียบร้อย แตก
ไปรุ่น ABG
<laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ดูดเลยนะแม่งโดนตบปวดหัว
ตอนนี้มันเป็น
เออตอนนี้มันน่าจะเป็น โอ้โหอยู่กับกูกี่ตัววะเนี่ย
ไม่เป็นหรอ
เป็น
อยู่กับกูกี่ตัววะเนี่ย
แม่งรอดอยู่อะ
เป็น
แม่งรอดอยู่อะโอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้โหมันไม่เป็นเหรอวะเนี่ย
เสียดาย
ใช่ไม่เป็น
ไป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 
โอ้ยอ้าวกูเป็นตัวดูดซะงั้น
เพื่อนไม่อยู่
เฮ้ยห้องตรงนั้นน่าสนใจว่ะ
เพื่อนอยู่ในห้อง
โอ้โหไม่รอด
ทันแล้วพี่
ไม่รอดเมื่อกี้เราบอกว่าน่าสนใจเลย
รอ น่าสนใจสนใจไปตายด้วยกัน
มาเป็นตัวดูดละมาไหนมาอยู่ไหน
มาเด้ มาเด้มาเด้เงี้ยกูจะตายก่อนเพื่อน มาเด้ โอ้นี่จริงด้วย อยากเป็นดูกา แต่เป็นดูดมหนุ่ม ABG
บิดเอ้ยเขื่อน
โอ้โหแล้วมีฟอร์รันด้า
ไปแล้ววิ่งไปเกิดน้ำเงินแล้ว
ตัวดูเหมือนกัน
กูหันเมาไม่ทัน เรียบร้อย ไหนพ่อหนุ่ม
เป็นตัวดู
ABG อยู่ไหน
วัยรุ่น ABG
เสียงไวๆสวย
โอ้โหแตก
ตำรวจทอด
ไม่ต้องดูดด้วยซ้ำ
ABG กระโปรง
<laughs> นี่ถังขยะถังขยะ
ทราบ
เรียบร้อย <laughs> โอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้
วัยรุ่น AB
ปั่นดิก็ถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ